หวาน หอม เค็ม มัน ของกะทิ ทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับช่องคลั่งขนมแล้วนะคะ วันนี้ดิวจะมารีวิว เลไต้หวันค่ะทุกคน ที่มันฮิตในโลกออนไลน์มากๆเลยนะคะ ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็นเลที่เขาบอกว่ามาจากไต้หวันนะคะ แต่บางคนก็เขียนว่าเลจีนหรืออะไรโอเคช่างมันเขาบอกเลไต้หวันเราก็ว่าเลไต้หวันเนาะ โอเค วันนี้ดิวสั่งมาลองทั้งหมด 4 รสชาติค่ะทุกคน ก็กระปุกละประมาณ 90 บาทนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากไปลองก็ลองไป search กันดูนะคะ มันก็จะมีขายตามพวก Shopee Lazada IG Facebook อะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีหมดเลยเพราะมันฮิตมากทุกคน วันนี้ดิวมาลองถึง 4 รสชาติ เดี๋ยวเราจะไล่ลองอย่างนี้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยกับรสแรกค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเอานี้ไปไว้ข้างๆก่อนนะคะ รสแรกก็คือรสมันม่วงค่ะทุกคน รสมันม่วง แต่เหมือนกับว่าจะเป็นมันม่วงแล้วมีกะทิด้วยนะคะ เป็นโคโคนัท ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นมันม่วงแล้วมีกลิ่นกะทิกะทิด้วยหรือเปล่า โอเคนะคะ อันนี้เป็นสีกระปุกสีขาวๆนะคะ น่าจะประมาณ 104 กรัมนะคะ 104 กรัม เรามาดูกันเลย อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีซีลเขียนคำว่าเลนะคะ ทุกคนมันแกะยากนิดนึงเหมือนกับว่า เนี่ย อ๋อโอเค อ๋อ ทุกคนมันคือ Lay's Stax ทุกคน Lay's Stax เนี่ยเขาก็จะใส่มาเป็นอย่างนี้ แบบนี้ นี่ ทุกคนมันค่อนข้างเละเนาะ เนี่ยมันร่วงหมดเลย ค่อนข้างเละ เป็นสีม่วง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เดี๋ยวเราเลือกชิ้นสวยๆเนาะ ขอดมกลิ่นก่อน กลิ่นมันม่วงทุกคน มีความเป็นมันม่วง แต่ว่า ความรู้สึกเหมือนทุกคนเคยทานพวกมันเผาตามข้างทางไหมคะ ทุกคน มันมันดีอ่ะ มันเหมือนแบบ มันคือมันม่วง กินแล้วมันมันดีอ่ะ คน แต่ว่าความรู้สึกนะทุกคน มันเหมือนเป็นมันม่วงที่แบบโรยเกลือ ทุกคนนึกออกไหมมันเป็นมันม่วงที่แบบเหมือนมีกลิ่นหวานๆของมันที่มันจะแบบหวานๆนะปกติมันม่วงจะหวานๆแต่อันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่า เหมือนเราเอามันม่วงอะแล้วเหมือนมี กะทิอะ ราดบนมันม่วงอีกที แล้วมันก็จะเลยมีกลิ่นเค็มๆ ทุกคนรู้แล้ว มันจะเป็นเหมือนกลิ่นเค็มๆมันๆ ดิวก็นึกตั้งนานว่าอู้แต่มันม่วงมันม่วงคือแบบ เอ๊ะ มันเหมือนมันม่วงอะไรก็ไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ปะ พอทานไปเรื่อยๆเข้าใจแล้ว มันคือ มันม่วงที่มีกลิ่นหวานหอมเค็มมันของกะทิมันก็เลยรู้สึกสนุกเพราะว่ามันกินแล้วมันเพลินเพราะว่ามันใส่กะทิมันก็เลยเค็มกลมกล่อมถ้าเกิดมันม่วงมันจะหวานหวาน อันนี้ผ่านทุกคนแต่ว่ามันเละนิดนึงปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาชิมอันต่อไปกันเลยนะคะขอยังอยู่เป็นกระปุกขาวนั่นก็คือรสโอ้ยอันนี้มาไกลบุบนิดนึงทุกคนนั่นก็คือรส เบคอนทุกคนเลเบคอนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นควันเหมือนลมควันไหม อุ้ย ก็อันนี้ก็104 กรัมเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ อุ้ยขอโทษในความเลอะเทอะทุกคนมันมาไกลมันก็เลยเลอะแต่ว่าทุกคนสีเหมือน หมูแฮมอ่ะ ทุกคน ดมแล้วเป็นกลิ่นแบบ ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนแบบหมูติดมันแล้วก็โรยด้วยมะเขือเทศอะทุกคนนึกออกไหม เฮ้ยอร่อยดีนะ เรารู้สึกว่าบางเวลาเรากินเบคอนอะมันจะมันๆใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่รู้ทำไมมันเหมือนเบคอนเปรี้ยวอะ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยดีนะคนทำเก่งอะคือถ้าเกิดมันมีความรู้สึกแบบร้อนเผานิดนึงเนี่ยแบบเหมือนเบคอนเอาไปปิ้งย่างน่าจะอร่อยแต่อันนี้ดีเหมือนกันมันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นแบบกลิ่นลมควันคือมันจะไม่ใช่เบคอนธรรมดาแต่มันเหมือนแบบรสชาติเหมือนเบคอนที่ติดมันแบบมันเยิ้มๆมาทุกคนแล้วก็แบบเอาไปแบบรมควันฉุยอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นแบบ กลิ่นควันเตะจมูก ผ่านเหมือนกันทุกคน เรามาชิมกันรสที่3ดีกว่านะคะทุกคนชิมอันไหนก่อนดี แต่ดิวคิดว่าดิวจะชิมอันนี้ก่อนเพราะว่าอันสุดท้ายเป็นรสเผ็ดค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นของเผ็ดเราต้องเก็บไว้สุดท้ายค่ะทุกคนอันนี้แปลกมากคือเห็นปุ๊บก็กดสั่งเลยคือทั้งหมด4รสชาตินี่คือแบบเราเลือกกดสั่งอันนี้อันแรกเลยเพราะรู้สึกว่าอันเนี้ยแปลกกว่าชาวบ้านอะทุกคนรู้ปะ นั่นก็คือเลรส กุหลาบค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะมาดูนะคะว่ามันเป็นเหมือนกลิ่นกุหลาบไหมแล้วมันจะเหมือนเรากำลังอมดอกกุหลาบเข้าปากไหมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย104 กรัมเหมือนเดิมทุกคน โอ้โห ทุกคนเละมากอันนี้ล้วนจัดล้วนจัดเหมือนแบบนึกว่าซีเรียลอะทุกคนที่ไว้โรยนมอะ เละมากไม่สามารถหาชิ้นที่สมบูรณ์แบบได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าลักษณะของชิ้นอันนี้นะคะมันจะไม่เหมือนเลสองอันแรกนะคะคือมันจะเหมือนเป็นสีแบบสี เขาเรียกว่าอะไรสีงาช้างเหรอไม่รู้ว่าสีอมแบบเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลครีมๆอ่อนๆแล้วก็มีเหมือนเป็นผง ให้มันเป็นความรู้สึกว่าเป็นผงสีของกุหลาบสีชมพูนะคะโรยอยู่ในเนื้อทุกอนู ทุกคน แปลกมาก ทุกคนจำได้ไหม เราเคยรีวิวลูกอมกุหลาบ เดี๋ยวอินเสิร์ตหน้าปกให้ไปดูกันด้วยนะ อันนั้นคือลูกอมกุหลาบ เราเคี้ยวเรารู้สึกว่าไม่แปลก ยังมีความแบบเป็นไปได้ สามารถเอามาทำเป็นขนมเคี้ยวหนึบได้ แต่อันนี้พอมาทำเป็นแบบ มันฝรั่งเลยอ่ะ ทุกคนมันประหลาดแบบประหลาดมากทุกคนนึกออกไหม คือแบบทุกคนมันไม่ได้เหมือนกับว่าเราเอากุหลาบมาเคี้ยวนะ เหมือนเราเอาน้ำหอมที่มันเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบจัดๆเลย พวกแบบสบู่ ที่มันเป็นกลิ่นกุหลาบจัดๆอะ เอามาเทใส่เลอะ แล้วก็เอามาทำเป็นขนมเลอะทุกคน คือแบบกลิ่นมันแรงมาก แรงมากทุกคน คือมันแปลกแต่ก็กินนะ คือที่ยังกินอยู่เพราะอะไรวะ ยังงงในดงมืดในความแปลกของมันอะ ทุกคนแปลกจริงๆ ไม่เคยพบเคยเจอกับไอ้รสเลกุหลาบ คนคิดมันก็ช่างเถอะ คือเดี๋ยวเชื่อไหม บนประหลาดประหลาด เอาไปนั่งทานดูทีวีดูไปดูมาหมดจ้า มันหอมดีอะความรู้สึกเหมือนนะความรู้สึกเหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนวันเนี้ยเราเอาเลรสธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย feel มันจะรู้สึกเหมือนธัญพืชไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้มันใส่อะไรแต่มันเหมือนความรู้สึกเหมือนเลธัญพืชอะ แล้วแบบเอากุหลาบอะน้ำหอมกลิ่นกุหลาบอะพ่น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 บนเนี้ย แล้วก็มาให้เรากินอะ โอเคแปลกดีทุกคนก็ถือว่าเปิดประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมอันสุดท้ายกันนะคะนั่นก็คือ เลรสหม่าล่าค่ะทุกคนโอเคเรื่องหม่าล่านี่เราก็ถนัดนะคะเราชอบมากเพราะว่ามันเผ็ด อันนี้แปลกกว่าใครเพื่อนเป็นฝาสีเหลืองไม่รู้ทำไมถึงเป็นฝาสีเหลืองหรือว่าจะบ่งบอกว่ามันเผ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้แปลกมากเลยตัวซีลมันไม่มีสกรีนโลโก้เลย เลปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่น่าปลอมนะมันเหมือนกันหมดอะ แกะยากอีกตามเคยทุกคนดมแล้วรู้สึกเลยว่ามันมีกลิ่นความเผ็ดความแบบเหมือนเวลาเราทานเลรสบาร์บีคิวอะทุกคนนึกออกปะมันจะมีผงแบบปาปริก้าอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นผงแบบเผ็ดๆที่เรารู้สึกได้มันต้องเผ็ดแน่ๆอันนี้ก็สภาพเละอีกเช่นเคยแล้วก็เหมือนกับว่าเนื้อมันจะเป็นเหมือนเป็นสีดำๆด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่า เฮ้ย ทุกคน อ่ะส่วนตัวดิวเป็นคนชอบทานหม่าล่านะดิวว่าไม่เหมือนหม่าล่า รสชาติไม่ค่อยเหมือนหม่าล่า เหมือนเลที่ใส่แบบ รสปาปริก้าผงปาปริก้าแล้วแบบใส่พริกแดงป่นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เอามาทำแล้ว มาบอกว่าเนี่ยคือรสหม่าล่าแต่รสอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกหม่าล่านะทุกคน มันคือเลเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันมันอะ แต่โอเค ถามว่า มันเหมือนหม่าล่าไหมมันไม่เหมือนเลยทุกคน แต่ว่ามันทำเผ็ดกำลังดีมันก็เลยเพลินไม่ทุกคนมันจะเป็นแบบเม็ดเม็ดอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาสื่อถึงเม็ดอะไรนะแต่เราก็ช่างมันบางทีการทานขนมเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรทุกสิ่งอย่างก็ได้นึกออกปะ โอเคจบกันไปแล้วสำหรับสี่รสชาติของเลไต้หวันนะคะทุกคนถามว่า ดิวชอบอะไรอันดับหนึ่งดิวชอบถ้าในเรื่องของความชอบนะดิวว่าดิวชอบเบคอนเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายชอบเบคอนมากสุด แล้วก็ชอบมาล่าใช่มาล่ามันไม่เหมือนก็จริงแต่ว่า มันเผ็ดดีอะทานแล้วมันแซ่บดีอะก็เลยรู้สึกว่าทานได้เยอะแล้วก็ชอบมันม่วงเพราะว่ารู้สึกว่าทานแล้วมันเค็มๆมันๆดีแต่ว่ารู้สึกว่ารสชาติอะมันไปทางกะทิเยอะไปหน่อยพอไปทางกะทิอะความมันๆอะแล้วกลายเป็นว่ามันแต่ไปในเชิงว่ารสมันเลี่ยนมันทานได้ไม่เยอะแต่พอเผ็ดๆนิดๆหน่อยๆมันแบบมันดีหรือเป็นรสแบบหมูหมูลมควันมันก็แบบ ทานได้เยอะแล้วก็อันนี้เนี่ยให้อันดับสุดท้ายเพราะแปลกมากทุกคนแต่ถ้าถามว่าทั้งหมดนี้ความแปลกให้อะไรให้พี่เขาคนนี้เลยค่ะแปลกที่สุดเลยโอเคถ้าชอบคลิปนี้ไม่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันแล้วอย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งจริงๆให้ดิวด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดิวจะมารีวิวขนมที่ดิวชอบแล้วก็มาชิมขนมใหม่ๆด้วยกันนะคะบางอันก็ชอบบางอันก็ไม่ชอบเพราะว่ามันลุ้นหน้างานกันนะคะเพราะว่าดิวก็แกะแล้วก็เปิดรีวิวพร้อมๆกับทุกคนเลยไม่เคยชิมมาก่อนเพราะฉะนั้นเราเซอร์ไพรส์พร้อมกันก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามดิวด้วยนะคะวันนี้ดิวไปก่อนนะคะ